มาดูกันค่ะว่าวันนี้เลขอะไรจะนำโชคให้คุณกันบ้าง สวัสดีค่ะทุกๆคนกลับมาพบกับหมอแก้วแม่นชัวร์กับหวยพารวย นี่หวยพารวย วันนี้นะคะมันมีหวยรัฐบาลหวยออมสินหวยฮานอย หวยสารพัดหวยออกวันนี้เยอะแยะมากมายถ้าใครจะดูหวยรัฐบาลหรือหวยไทยเนี่ยแก้วทำคลิปอารมณ์เอาไว้ตั้งแต่วัน เอ่อวันศุกร์ตอนเย็นแล้วนะคะเดี๋ยวไปลองดูจากลิงก์ข้างบนก็ได้เดี๋ยวก็จะแปะลิงก์เอาไว้ข้างบนให้นะคะหรือไปลอง search ในช่องแก้วได้เลยถ้าใครที่ดูจาก Facebook นะคะเดี๋ยวก็จะแปะไว้ให้อีกทีนึงนะคะแล้วก็ วันนี้เราจะมาพูดเรื่องหวยเป็นหวยกลางๆซึ่งเป็นแนวทางใครจะจับไปซื้อหวยรัฐบาลก็ได้หรือจะไปซื้อหวยฮานอยหวยมาเลหวย สามรัฐอะไรอย่างเงี้ย something แล้วแต่พวกคุณเลยขอให้พวกคุณมีสติในการซื้อหวยนะคะซื้อแล้วก็อารมณ์ดีแบ่งปันโชคแบ่งปันลาภกันไปเมื่อเช้าก็ไปทำบุญใส่บาตรปล่อยปลาเอาบุญมาฝากทุกคนอย่าลืมอนุโมทนาบุญในครั้งนี้นะคะ แล้วก็ถ้าใครอยากจะเข้ากลุ่มหมอแก้วพารวยแอดเข้า คิว อาร์ code ด้านนี้ได้เลยนะคะแล้วก็ ในคลิปในใน channel เนี่ยก็จะมีในในช่องทางนี้ค่ะในกลุ่มเนี่ยก็จะมีการบอกเลขอยู่ในกลุ่มตรงนี้ไม่เสียค่าเข้านะคะแล้วก็ ถ้าใครดูช่องหมอแก้วแม่นชัวร์ถูกใจแล้วก็อยากดูว่าคลิปเนี้ยดีๆมีคลิปไม่พลาดก็อย่าลืมกด subscribe ช่องหมอแก้วแม่นชัวร์ช่องนี้ด้วยนะคะฝากไว้นิดนึงส่วนใครที่จะดูดวงนะคะแก้วก็ยังรับดูดวงปกติราคาโปรสามคำถามสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทยังมีอยู่นะคะแล้วก็ถ้า นอกจากโปรโมชั่นสามร้อยเออสามคำถามสามร้อยเก้าสิบเก้าแล้วก็ยังมีราคาปกติอยู่ที่สามสิบนาที หนึ่งพันสองร้อย บาทแล้วก็แบบเจอตัวสามสิบนาที สองพัน นะคะชอบแบบไหนก็โทรมาถามเลยค่ะแก้วได้เบอร์ตามนี้ด้านข้างนั่นนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาทำหวยกันวันนี้เดี๋ยวสักครู่นะคะขออธิษฐานจิตแป๊บหนึ่ง มา วันนี้นะคะแก้วขอพูดถึงวันอาทิตย์ก่อนวันอาทิตย์ได้ไพ่พระเพลิง นะคะไพ่พระเพลิงคือไพ่ความร้อนรุ่มความกังวลความมั่นใจความเด็ดเดี่ยวให้ซื้อเลขตามที่คุณคิดว่ามันจะถูกได้เลยตามเซนส์ของคุณได้เลยนะคะไพ่ใบนี้ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีคุณคิดว่าเลขไหนมาคือคือไม่ต้องไปฟังใครอ่ะคุณเชื่อมั่นในตัวเองหรือเป็นเลขของเมื่อวานที่ซื้อแล้วไม่ถูกก็ได้วันนี้อาจจะเป็นโชคของคุณนะคะคนวันอาทิตย์วันนี้ต้องมั่นใจตัวเองมากๆคุณถึงจะมีโชคค่ะ จบไปแล้วนะวันอาทิตย์ คลิปนี้จะพยายามไม่ให้เกินห้านาที วันจันทร์ ได้ไพ่ พระอาทิตย์เอ่อพระเทพพระอาทิตย์นะคะวันจันทร์ได้ไพ่เทพพระอาทิตย์ย้ำนะเป็นเทพพระอาทิตย์ในไพ่วันจันทร์ของคนที่เกิดวันจันทร์แก้วแนะนำว่าซื้อเลขยานพาหนะรถที่ใช้ประจำวันนี้คุณใช้รถคันไหนประจำคุณซื้อเลขคันนั้นได้เลยเพราะว่าวันนี้เขาจะให้โชคให้ลาภคุณค่ะ นะเอารถที่ใช้ประจำนะคะ ส่วนคนที่เกิดวันอังคารได้ไพ่ท้าววิรุฬปักนะคะเทพแห่งการเงินนะคะไพ่ใบนี้นะคะแก้วบอกเลยว่าให้ซื้อเลข รหัส เอ ที เอ็ม ของคุณที่ใช้ประจำย้ำว่ารหัส เอ ที เอ็ม ที่ใช้ประจำนะคะคนที่เกิดวันอังคารแล้วถ้าในกรณีที่ไม่มีรหัส เอ ที เอ็ม ไม่มีเอ่อเลขบัตร เอ ที เอ็ม ไปกดอ่ะก็เวลาเราถอนเงินเราใช้ผ่านแอปใช่ไหมเราใช้รหัสอะไรในการจิ้มแอปอันนั้นเลยแต่ให้ใช้สองตัวหน้าสามตัวหน้า นะคะรหัส เอ ที เอ็ม ก็เหมือนกันสองตัวหน้าสามตัวหน้าใช้รหัสอันนั้นได้เลยนะคะของคนที่เกิดวันอังคาร ส่วนคนที่เกิดวันพุธได้ไพ่ท้าวทศรถไพ่คนมีเซนส์ไพ่สิ่งสัมผัสพิเศษนะคะวันนี้แก้วแนะนำว่าให้ซื้อเลขการทำบุญทำทานค่ะคนวันพุธซื้อเลขเกี่ยวกับการทำบุญทำทานคนที่อยู่ในกลุ่มหมอแก้วแก้วโพสต์ไปแล้วนะคะรายละเอียดเรื่องเออว่าแก้วทำบุญเท่าไหร่ยอดอะไรยังไงเท่าไหร่คุณไปดูเอาจากในตรงนั้นก็ได้เพราะวันนี้มันเป็นวันของคุณค่ะ จบไปแล้วนะวันพุธทำเลขเกี่ยวกับเลขการทำบุญ มาดูวันพฤหัสนะคะได้ไพ่ท้าววิรุฬหกนะคะไพ่ใบนี้นะคะหมายถึงการเป็นเสาหลักยึดหลักเป็นเสามั่นของทุกๆคนวันนี้แก้วจะให้คุณซื้อเลขเกี่ยวกับพศเกิดหรือคริสตศักราชอย่างเช่นแก้วเกิดสองห้าสองสามแก้วจะซื้อห้าสองสามนะคะลองดูเลขพศเกิดหรือคริสตศักราชก็จะเป็นแก้วจะเกิดหนึ่งเก้าแปดศูนย์แก้วจะซื้อเก้าแปดศูนย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ยึดซื้อซื้อพศเกิดหรือคริสตศักราชที่เกิดของคุณนะคะเพราะว่ามันจะมีโชคนะคะคนวันพฤหัสย้ำแล้วนะวันวันพฤหัสมีโชคนะคะ มาต่อกันที่วันศุกร์ได้ไพ่พระขันธกุมารนะคะไพ่เด็ดเดี่ยวไพ่ชัยชนะเทพแห่งสงครามไพ่ใบนี้นะคะแก้วแนะนำว่าให้ซื้อเลขของเด็กผู้ชายที่คุณสนิทที่สุดคำว่าเลขของเด็กผู้ชายอาจจะเป็นลูกก็ได้เป็นหลานก็ได้นะคะที่คุณสนิทที่สุดถ้าไม่มีลูกไม่มีหลานคุณลองนึกได้ว่าเด็กผู้ชายที่อายุน้อยกว่าคุณน่ะคนไหนแล้วคุณไปถามเขาว่า ชอบเลขอะไรแล้วคุณซื้อเลขที่เขาชอบได้เลยเพราะว่าเด็กผู้ชายจะให้โชคคุณหรือซื้อลอตเตอรี่กับผู้ชายอายุน้อยก็ได้นะคะ ส่วนเลขเนี่ยเลขที่เขาชอบได้เลยหรือเรารู้สึกว่าเขา หรืออันนี้ดีวะมันอยู่ปสามเนี่ยอาจจะซื้อมันอยู่สามทับหนึ่งก็ซื้อสามหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะของคนที่เกิดวันศุกร์ ซื้อเลขเด็กผู้ชายที่คุณสนิทที่สุดนะคะจะให้โชคคุณ มาต่อกันที่วันเสาร์ได้พระนางเบญจกัลยาณีไพ่เทพผู้หญิงใบเดียวของคนรอบนี้เลยนะคะ พระนางเบญจกัลยาณีผู้หญิงขี่หมูนั่งหมูอยู่เนี่ยคือโชคลาภความสำเร็จนะคะแก้วแนะนำว่าวันเสาร์วันนี้ให้คุณซื้อเลขเกี่ยวกับคุณแม่คุณแม่จะให้โชคให้ลาภคุณค่ะย้ำนะคะคนเกิดวันเสาร์ให้ซื้อเลขเกี่ยวกับคุณแม่ไม่ว่าจะเป็นพศเกิดวันเดือนปีเกิดหรือเลขที่ท่านชอบก็ได้เช่นกันจบไปแล้วนะวันนี้ตอนแรกว่าจะห้านาทีมันไม่มันเกินมาห้านาทีกว่าๆหกนาทีกว่าๆวันนี้แก้วไปก่อนเจอกันใหม่พรุ่งนี้อย่าลืมนะคะถ้าถูกหวยแล้วแบ่ง สิบเปอร์เซ็นต์ ไปทำบุญมันจะได้เปิดทางให้คุณถูกหวยต่อไป สวัสดีค่ะ